ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ปุ๊พามาดูไก่ทอดน้ำปลานะคะ ทุกคนเนาะ ไร้แป้งเนาะค่ะ พี่ปุ๊ก็ ไก่นี่เฮาก็ล้างน้ำเกลือเนาะ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดนะคะ เฮาล้างน้ำเกลือก่อนเด้อ ปีกกลางมันเนาะ เฮาล้างน้ำเกลือให้สะอาด แล้วก็ล้าง หมัก ล้างคั่นๆ เนาะ กับเกลือเนาะค่ะ แล้วก็เฮาก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสองสามน้ำ เนี่ย ไก่ทอดน้ำปลาพี่ปุ๊ แล้วก็มาพักให้สะเด็ดน้ำเนาะค่ะ เฮาค่อยหมักน้ำปลาเนาะ น้ำปลากับน้ำปลาอย่างดีเด้อค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันจ้า อันนี้ก็คือพี่ปุ๊หมักน้ำปลาไว้นี่ เนี่ยไก่ นี่แหละค่ะ ทุกคนเนาะ เบิ่งนำกันไปเลยจ้า นี่ค่ะทุกคน เอาไฟแบบว่าปานกลางเนาะ บ่ถึงกับว่านาไอ้ไฟแฮงหรือว่าไฟอ่อนเนาะ ถ้างั้นน่ะมันสิอมน้ำมันเนาะค่ะ น่ากินไหมคะ ไก่ทอดน้ำปลานะคะ จะประมาณนี้ แต่ที่จริงถ้าเป็นสูตรมันแท้ๆ นะ เฮาหมักทิ้งไว้ เฮาหมักน้ำปลาเนาะ มันจะมีน้ำปลา แล้วก็พริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสเนาะ จักหน่อย บ่แม่นผงชูรสนะคะ ผงปรุงรสไก่อะแหละ เฮาก็เอาไปแช่ตู้ไว้ประมาณ 30 นาที ค่อยมาทอด แต่นี่พี่ปูเพิ่งไปตลาดมาเนาะ หลานหิวข้าวก็เลยจัดการแบบเร่งด่วนเลยค่ะ ก็ได้คือกัน แต่ว่ามันไก่ก็สิบ่นุ่มปานใดเนาะ แค่นี้ก็โอเคแล้วเด้อทุกคนเนาะ อย่าไปใช้ไฟจนอันนี้ละ ไฟอ่อน ถ้าไฟอ่อนนะคือไก่นะอมน้ำมันเด้อทุกคน การทอดไก่ กลางถึงแรงนะคะ โอ้ ทุกคนเลย ไม่ใส่แป้งนะคะ น้ำมันต้องใหม่ด้วยเนาะ นี่แหละค่ะ โอ้ ทุลักทุเลเนาะค่ะทุกคน จึ๊บ ว้าว ทอดไก่เฮาบ่จำเป็นต้องแบบว่า ต้องใส่แป้งเนาะค่ะ เราไม่ต้องใส่แป้งก็ได้เนาะ ถ้าคนฮู้จักทอด บางคนว่า อุ๊ย ติดกระทะแบบนั้นแบบนี้เนาะ แต่ว่าน้ำมันเฮาก็ต้องหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็รอเบิ่งไปนำกันเนาะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวเย็นค่ะ น่าทานไหมเนาะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะทุกคน เนาะ ไม่ต้องพึ่งแป้งเนาะค่ะทุกคน บ่ต้องพึ่งแป้ง บ่ต้องพึ่งหยังเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นผัก ต้นอัลฟัลฟานะคะ ไปแมคโครมามื้อนี้ ก็เลยได้ต้นอัลฟัลฟามา <laughs> นี่ต้นน้อยๆ นะคะทุกคนเนาะ กับข้าวแลงนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นผัก ผักคะน้าลวกเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ก็สิเป็นพระเอกเฮานี่แหละ แจ่วคือเก่าค่ะพี่น้อง กระปุกนี่แล้วก็เฮาก็ตักออกใส่ถ้วยเนาะ นั่นแหละค่ะ กับข้าวแลงเด้อ ขาดบ่ได้ก็สิแม่นข้าวเหนียวเด้ นึ่งหยังโพดโพ ทุกคนเอ้ย สวบติบพุ้นน่ะ ข้าวเหนียวอ่อนๆ หอมๆ เนาะค่ะ นี่ข้าวแลงพี่ปุ๊เด้อ ได้หยังกินแลงแน่นอนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็มีปีกไก่แล้วก็อัลฟัลฟาเนาะค่ะ ผักเนาะ แล้วก็แจ่วนี่แหละค่ะ เป็นภาพรวมๆ ถ่ายให้เบิ่ง เหลือตำบักหุ่งอยู่อย่างหนึ่ง <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่า ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ